บริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชน ตอกย้ำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ลุยสานต่อโครงการ พี ที ค่ายอาสาทำจริงไม่ทิ้งกัน ส่งเสริมคุณภาพชีวิตชุมชนที่จังหวัดปราจีนบุรีให้อยู่ดีมีสุข บรรยากาศของงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้ม สมกับสโลแกนที่มีอยู่ว่า อยู่ดีมีสุข
กับรอยยิ้มหวานๆหนึ่งสองสามเฮ้พร้อมกันเย้ ยิ้มกว้างๆได้เลยค่ะลูกน่ารักมาก แปดส่งไลค์นะคะ ฝั่งขวายกมือขวาฝั่งซ้ายรับอั่งเปาไปเลยค่ะ
และเรามาฟังที่มาของกิจกรรมดีๆนี้ว่ามีที่มาเป็นอย่างไร ยังไงไปรับชมกันเลย
ครับก็วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับของงานโครงการ พี ที ค่ายอาสาทำจริงไม่ทิ้งกันนะครับซึ่งเราก็มีเป็นจัดเป็นประจำทุกปีนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเราก็จะจัดอย่างน้อยก็ไตรมาสละครั้งนะครับซึ่งก็เป็นโครงการที่เราเข้ามาช่วยดูแล ชุมชนในท้องถิ่นที่ทางกลุ่มบริษัท PTG เข้าไปทำธุรกิจอยู่นะครับซึ่งทางครั้งนี้เนี่ยเราจัดที่จังหวัดปราจีนบุรีนะฮะอำเภอกบินทร์บุรีซึ่งอำเภอนี้เราก็เป็นที่ตั้งของสถานีบริการน้ำมันของเราหลายสาขานะครับแล้วก็มีโรงบรรจุก๊าซ แอล พี จี ของเราอยู่ด้วยนะครับก็เป็น สิ่งที่เรา เข้ามาดูแลทางด้านภาคของการศึกษานะครับภาคของความเป็นอยู่ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องนะครับซึ่งเราก็ทราบนะครับปัจจุบัน ชุมชนในต่างจังหวัดของของเราเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุนะครับเราก็เข้ามาดูแล สุขภาพทางด้านสายตาให้กับผู้สูงอายุในชุมชนโดยการตัดแว่นนะครับเป็นตัดโดยตัดเป็นวัดสายตาเป็นรายบุคคลนะครับแล้วก็เพื่อจะได้ดูสุขภาพตาของทางด้านของผู้สูงอายุไปด้วยนะครับก็เป็นการช่วยให้ทางผู้สูงอายุได้มีสุขภาพจิตนะครับที่ดีเพราะได้ใช้สายตาได้อย่างสะดวกนะครับอ่านหนังสือหรือออกไปทำมาหากินอะไรต่างๆเนี่ยมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับซึ่งจุดนี้ก็เป็นการ ช่วยเหลือชุมชนนะครับและในขณะเดียวกันก็ทางด้านภาคการศึกษาเราก็มาแจกทุนการศึกษานะครับ ให้กับทางด้านของโรงเรียนต่างๆในพื้นที่ไม่ได้จำกัดเฉพาะโรงเรียนที่เรามาจัดกิจกรรมนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เราก็จะเอาโรงเรียนในพื้นที่ต่างๆที่อยู่ในรอบๆบริเวณนี้เข้ามาร่วมด้วยนะครับในขณะเดียวกันก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ย ปลูก ผักสวนครัวนะครับหรือปลูกต้นไม้นะครับในชุมชนเพื่อสร้างปอดในชุมชน ให้ช่วยกันดูแลลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการ เป็นไปตามแนวโน้มของภาครัฐบาลนะครับที่ว่าเราจะต้องช่วยลดภาวะโลกร้อนลงนะครับตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของ การออกกำลังกายโดยเราจัดชุดกีฬามาให้ทางสถาบันการศึกษาในท้องถิ่นด้วยแล้วก็ ส่งเสริมให้ทางด้านสุขภาพของทางด้านของน้องๆได้มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะครับตรงจุดนี้นี่ก็จะเป็นกิจกรรมคร่าวๆของทางด้านของโครงการค่ายอาสาพีทีทำจริงไม่ทิ้งกัน ให้บรรลุตัว vision ของบริษัทที่ว่าเราอยากเห็นคนไทยทุกคน มีสุขภาพที่ดีนะครับอยู่ดีมีสุขนะครับในทุกช่วงจังหวะของชีวิตนะครับ ครับผม
จะออกช่องไหนดีเลือกนะคะ ออกทั้งช่องเลยนะ
เด็กๆขอสองนิ้วหน่อย ชูอ่างเปาไปได้ได้ไหมเอ่ยชูอ่างเปา
กล้องภาพนิ่งนะคะ ยิ้มได้ค่ะ